มิวนิษฐาอวดท้องกลมโค้งสุดท้ายใกล้คลอดลูกสาวคนแรกแล้ว เรียกว่าเข้าสู่ไตรมาสสุดท้ายแล้วค่ะ ใกล้จะได้เป็นคุณแม่มือใหม่แบบเต็มตัวแล้วสำหรับนางเอกสาวคนสวยอย่างสาวมิวนิษฐา ที่ตอนนี้ใกล้ถึงกำหนดคลอดลูกสาวคนแรกเข้ามาทุกที เรียกว่าตื่นเต้นกันแบบสุดๆทั้งครอบครัวเลยค่ะ แถมล่าสุดสาวมิวก็ขออวดพุงกลมๆให้เห็นกันแบบชัดๆ กับอายุครรภ์ สามสิบแปด สัปดาห์เต็ม ที่บรรจงถ่ายให้โดยสามีสุดหล่อไฮโซเซนนั่นเองค่ะ พร้อมกับเขียนแคปชั่นเอาไว้ว่า See you real soon my baby M แต่ต้องบอกเลยนะคะว่าขนาดสาวมิวท้องใกล้คลอดขนาดนี้แล้วเนี่ย แต่ดีกรีความสวยระดับซุปตาร์ไม่มีแผ่ว ยังคงความน่ารักสดใสสวยเป๊ะ ให้แฟนๆได้เห็น และอดอิจฉากันไม่ได้เลยล่ะค่ะ ซึ่งงานนี้เพื่อนพ้องในวงการและแฟนคลับ ต่างเข้ามากดไลค์ เข้ามาคอมเมนต์ส่งกำลังใจ ให้กับสาวมิว และพร้อมรอเจอเบบีน้อยกันแล้วค่ะ